ค่ะ
พร้อมครับพร้อมครับไปเลย
สวัสดีค่ะวันนี้ นักแสดงทุกคนยินดีด้วยได้เริ่มบวงสรวงแล้วหยดฝนกลิ่นสนิม
ขอบคุณครับมาข้าง
ฟ้าก่อนเลย
ค่ะ
ดีใจแค่ไหนคะ
อ๋อดีใจมากค่ะเพราะว่าเรื่องนี้ก็คืออย่างที่บอกไปว่าเราถ่ายกันค่อนข้างที่จะคิวเรื่องของคิวเรื่องของ production ก็ค่อนข้างที่จะโหดมากๆเลยแล้วก็พวกเราก็เต็มที่กันทุกคนก็ถึงเวลาที่แบบว่า แฟนคลับรอคอยกันมาเนิ่นนานเนาะสำหรับซีรีส์ที่เป็นแนวแบบยูริแล้วก็มีการสืบสวนมีอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มความสนุกที่ดูได้ทุกเพศทุกวัยค่ะก็จะได้รับชมพร้อมกันในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ค่ะ
อืมแล้ววันนี้ก็อบอุ่นมากบรรยากาศวันนี้
อุ่นมากค่ะอุ่นอุ่นจนเปียกไปเลยค่ะตอนนี้ก็ดีใจที่แบบว่าตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่าแฟนคลับจะมากันเยอะขนาดนี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะแฟนคลับหลากหลายของนักแสดงหลายๆท่านที่มาในวันนี้
ขอบคุณจนร้อน เออ อ่ะ ตลอดค่ะเป็นไงบ้างวันนี้แบบเฮ้ยผลงานเราใกล้ละ
ดีใจค่ะ แล้วก็จริงๆเฝ้ารอตั้งแต่เราปิดกล้องกันแล้วว่าอยากให้ออนเร็วๆ เพราะว่าอยากเห็นว่าตัวเองหรือว่าเขาเรียกว่าตัวเนื้อเรื่องเนี่ยค่ะจะสามารถตีแผ่ไปในมุมไหนได้บ้าง แล้วก็ซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมที่ตั้งเป้าไว้ก็คือกำลังจะเขาเรียกว่ากำลังจะผลิผลออกเป็นแบบเป็นรูปเป็นร่างสักทีค่ะ
อ่ะ อ่ะแล้วก็สำหรับ character ในเรื่องเนาะคนคุณกับหมอรัน จริงๆมันตอนถ่ายมันสนุกสนานแค่ไหนเล่าแบบเล็กๆน้อยๆเออ
คือจริงๆอ่ะเราก็เคยได้เล่นหลากหลายบทบาทกันแล้วแหละนะคะเป็นทั้งแบบหลากหลายอาชีพและจนมาเรื่องนี้ก็คือได้มาเป็นทั้งตำรวจแล้วก็เป็นหมอ
ค่ะ อืม
แพทย์นิติเวชอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันความยากมันมากขึ้นอยู่แล้วคือจุดเริ่มต้นของเรามันมาจากการเป็นนางงามแรกเรื่องแรกเลยบุคลิกที่เราจะต้องแบบว่ามีการเปลี่ยนมีการเวิร์กช็อปมีการดูเอ่อของจริงๆเลยไม่ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการแพทย์หรือว่าตำรวจเวลาเขาทำงานเป็นยังไงก็ต้องทำการบ้านกันประมาณหลายเดือนอยู่กว่าที่เราจะเริ่มถ่ายทำกันอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นการพลิกบทบาทที่หลายๆคนน่าจะยังไม่เคยเห็นอิงล็อตใน
ปรับ
part ของตำรวจแล้วก็แพทย์นิติเวชค่ะ
หลายคนแซวว่าแบบว่าอิงฟ้าไม่น่าต้องปรับเยอะเพราะว่าเขาเข้มมาอยู่แล้ว
อ๋ออาจจะติดความพี่เก๊กอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เออ เขาพร้อมเขาพร้อมเท่มาอยู่แล้วเออ
ปรับเยอะเลยค่ะเรื่องแรกเลยที่แบบพี่ปอยผู้กำกับต้องคอยเตือนเราอย่างเช่นการเดินแล้วทิ้งแล้วเดินนางงามเราก็จะติดตัวแม่ติดทิ้งสะโพกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าพอมาเป็นตำรวจเนี่ยคือมันต้องอกผายอะไรขึงตลอดอะไรเงี้ยก็จะมี
เออ อืมเราก็คือต้องแบบว่า
ใช่มีบ้างค่ะมีบ้าง
โอเคตลอดนะคะในเรื่องเป็นแพทย์อ่า
คุณหมอ
ก็จะเน้นไปทางเอ่อการแพทย์นิดนึงค่ะ คือความรู้หรือว่าเขาเรียกว่าวิธีการที่แพทย์เขาเอ่อเขาทำทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็โชคดีที่มีเอ่อคุณหมอนะคะ มาช่วยกำกับแล้วก็มาช่วยดูในขั้นตอนแล้วก็เขาเรียกว่าคำศัพท์ของแพทย์ก็ถือว่าเป็นการถ่ายทำที่ค่อนข้างจะโปร
อืมคำศัพท์แพทย์นี่น่าจะยากแบบว่า
ยากมากๆค่ะ
เออ
แล้วก็ต้องพูดแบบติดต่อกันด้วย แล้วก็แบบต้องแสดงว่าเราสามารถเออเป็นเป็นหมอจริงๆนะ เป็นแพทย์จริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยใช้เวลา สั้นค่ะแต่เชื่อว่าออกมาดีแน่นอน
อื
ตอนนี้ไปไหนมาไหนคนเรียก
ม คนเรียกคนคนเรียกไปไหน
หมอแล้วก็ หมวดตุลอะไรนี่ไหม
มีบ้าง
ตอนนี้ของหนูก็ยังเป็นยังเป็นโมยังเป็นแม่กุหลาบอยู่แต่เชื่อว่าถ้าได้ซีรีส์ได้ on ไปเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนชื่อใหม่ขึ้นมาจะเป็นหมวดตุลคือในในบรรดากลุ่มแฟนคลับเราเนี่ยก็เรียกเราแบบสารวัตรตุลอยู่แล้ว
อ่า
แต่ว่าเราก็อยากจะ จับกลุ่มแฟนคลับใหม่ๆให้ได้ดูเรื่องนี้ด้วยไม่ใช่แค่กลุ่มของอิงล็อตหรือว่ากลุ่มบุคคลที่เป็นแบบสาววายหรือยูริอย่างเดียวเพราะว่าช่องเอ่อเรื่องนี้เราได้ on ทางช่องวันสามสิบเอ็ดด้วยเพราะฉะนั้นก็คืออยากให้คนต่างจังหวัดดูได้และรู้จักพวกเราในใน part ของ หมอรันแล้วก็สารวัตรตุลอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
มีคนแซวไหมคะว่าให้สารวัตรตุลขอจับหน่อย
มีค่ะ
เยอะ
มีหนูก็เลยถามว่าจะให้จับตรงไหน
เออ อ่า อ่ะถ้าเขาถ้าเขาเล่นมาแล้วเราจะตอบว่าอะไร
ก็อยากให้จับตรงไหนได้หมด
ค่ะแล้วฝั่งนู้นบ้างค่ะ เป็น character อะไรยังไงคะเออ
เอิญนะคะเรื่องพี่เอิญก็คือ character คือชื่อเบลค่ะ จริงๆไม่ไม่อยาก spoil มาก เพราะว่าเอ่อเรียกว่าเป็นส่วนเล็กๆ ส่วนหนึ่งในซีรีส์เรื่องนี้ หลักๆก็จะเป็นพี่ๆทุกคนมากกว่า เพราะว่าถ้า spoil ไปก็คือจะรู้เนื้อเรื่องหมดเลยใช่
รู้เรื่องเลยเรา
เก็บไว้ดีกว่า
เราไม่ได้เออ
เราไม่ได้
อ่า
ทำมาค่ะ
อ่า
ค่ะก็มีนารับบทเป็นผู้กองจิวค่ะ ก็จะเป็นมือขวาของสารวัตรตุลก็คือ
อ่า
จะอยู่ติดกับสารวัตรตุลเลยทำคดีด้วยกัน แล้วก็ แค่นี้ละกันค่ะ
เป็น character ตำรวจเหมือนกัน
คือจะบอกว่าเรื่องก่อนที่เป็นบางกอกคณิกาคือเราก็เป็นโสเภณีเหมือนกันแต่เรื่องนี้ก็มาเป็นตำรวจเหมือนกันก็
บัดดี้บัดดี้กัน
ใช่ก็เป็นอะไรที่ท้าทายเราทั้งคู่
แต่เรื่องที่แล้วเราอยู่คนละฝั่งกัน เรื่องนี้เราทีมเดียวกัน
งั้นงั้นเรื่องนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรไปคู่กันเลย
ใช่ค่ะ
อ่าตีคู่ก็คือเขาเรียกว่าอะไรวัดกันยังไงคะความเท่นี่คือให้ยังไง
โอ้เราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้ว
อ่า
เฮ้ย
เราเป็นลูกกระจอกเป็นลูกกระจอกเออ
เออไม่เราเรียกว่าเป็นผู้ติดตามผู้ติดตาม
ใช่
อ่ามันจะมี part
ทำตามคำสั่ง
อ่า part love line part อะไรยังไง spoil ได้ไหมคะ
ก็ก็ก็มีค่ะ แต่ของคู่หนูอาจจะไม่ได้เยอะมากใน part ความรัก
อ่า
แต่ก็จะเอ่อกับหมอเมย์ค่ะ
กับหมอเมย์
ใช่ค่ะ
อ่าก็คือเป็นแบบ
ใช่
อ่า
อ่ะหมอเมย์ค่ะ
หมอเมย์ค่ะ
ก็หลินนะคะรับบทเป็นเมย์ค่ะ จริงๆไม่ใช่หมอนะคะ เป็นนักพิษวิทยา แต่ว่าทำงานอยู่ในโรงพยาบาลเดียวกับเชอรันนะคะ ก็จะเป็นเพื่อนสนิทกันค่ะ แล้วก็ เสิร์ฟความหวานแค่กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับจิวค่ะ
กุ๊กกิ๊กเลเวลไหนกุ๊กกิ๊กเลเวลไหน
ไอ้ยรอดูค่ะ
เด็กๆเด็กๆ
เด็กๆอ๋อ
เบาๆอนุบาล
น่ารักน่ารักนี่คือแบบช็อกเลย
ถ้าแบบหนังผู้ใหญ่ต้องไปคู่หนู
เออ
เฮ้ย
เออหนังผู้ใหญ่
อย่างผู้ใหญ่เนี่ยเราเราให้แบบว่า
แบ่งแบ่งกันเลยใช่ไหมว่าแบบ
คำจำกัดความคู่เราคือเบาๆอ่า
สิบแปดใช่
อ่ะถ้าให้สามคำคู่ตัวเองอะคะ
สามคำเหรอคะ อ่ะ
ดีนะ
อ่ะช็อตเลย
puppy love ละกัน
Puppy love
เหรอ อ่
หนังผู้ใหญ่
อีกหนึ่งสาวค่ะในเรื่องรับบทเป็นอะไร
เอ่อ ณฉัตรค่ะรับบทเป็นทิวาค่ะเป็นนักข่าวสาวค่ะ
เออ
ก็ค่อนข้างพลิกบทบาทด้วยวิธีการพูดซึ่งเป็นปัญหาหลักเลยแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนได้พัฒนาการพูดของเราเพิ่มมากขึ้นด้วย
ค่ะ อ่ะ
อาชีพนิเทศ
เท่ค่ะ
เป็นเป็นนักข่าวต้องเรียนรู้อะไรบ้างคะในเรื่องในเรื่องสืบอะไรยังไง
เออในเรื่อง ใช่ก็เหมือนเราต้องพยายามหาความจริงหา
เออ อืม
ทุกอย่างให้ออกมาประชาชนได้รับรู้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเออเราก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วโดยปกติ แต่แค่ว่าวิธีการพูดหรือวิธีการสื่อสารมากกว่าที่เราต้องเรียนรู้เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย
ก็เรียกว่าเป็นสีสันหรือว่าเป็น ตัวไคลแม็กซ์ที่ต้องสืบอะไรยังไงหรือเปล่า
ไม่ค่ะเราก็แค่หาความจริงไปเรื่อย
มาถึงอิงฟ้ากันตลอดบ้างหลายคนบอกว่าคาดหวังคู่เราก็ทำมาค่อนข้างหลากหลายเนาะอันนี้ก็คือเรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง masterpiece ว่าที่ masterpiece ได้ไหมคะ ผลงาน
ก็ จริงๆเคยเล่นด้วยกันมาก่อนหน้านี้ก็จะมี ทั้งหมดสองเรื่องค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สาม ถ้าสำหรับใน part love scene หรือว่าความรักอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้ก็คือจะมีความโหดขึ้นแต่ว่าช่วงเวลาที่เราถ่ายทำเราเราถือว่าเป็นเรื่องที่ถ่ายแล้ว flow ที่สุดตั้งแต่เราถ่ายมาอะไรเงี้ยอาจจะด้วยความที่เหมือนพอต่างคนต่างไปฝึกฝนเพิ่มหรือว่าได้ไปร่วมงานกับนักแสดงท่านอื่นๆเพิ่มพอกลับมาเจอกันครั้งนี้ก็เลยรู้สึกว่ามัน smooth ขึ้นค่ะ
อ่า ก็คือเรียกว่าเป็นเป็นการทำงานที่แบบมองตามันรู้ละ
อืม
ว่ายังไงไม่ต้องสื่อสารกันเยอะ
ใช่ ค่ะ
อ่า เอาฝากฝากเลยค่ะ
ค่ะก็ ฝากซีรีส์นะคะหยดฝนกลิ่นสนิมไว้ด้วยนะคะจะสามารถดูได้นะคะก็คืออีกไม่กี่วันนี้แล้ววันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะคะทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะหรือว่า uncut unseen ต่างๆนะคะฉากพิเศษพิเศษเราจะฉายนะคะทางช่องแอปพลิเคชันของ iQIYI นั่นเองนะคะซึ่งเราจะมีทั้งหมด สิบ ตอนค่ะอาทิตย์ละ หนึ่ง ตอนด้วยกันยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ มุมมองความรักของยูริแต่ว่าความพิเศษของเรื่องนี้ก็คือเราตีแผ่ในเรื่องของความถูกต้องความยุติธรรมในสังคมด้วยเพราะฉะนั้นมันจะมีทั้งความสนุกที่ครบรสไม่ว่าจะเป็นดราม่า love scene โรแมนติกต่างๆนะคะรวมถึงฉากบู๊ production ทีมงานเบื้องหลังเราก็ตั้งใจกันทุกๆคนฝากไว้ด้วยละกันนะคะสำหรับซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมค่ะ
มา ส่วนสุดท้ายก็เข้าไปในรูปตรงกลางแล้วใส่ไป